อย่างอื่นก็คือไปพักเถอะฝนตก
แนะนำว่าอย่าจองข้ามคืน
วันสุดท้ายแล้ว โอเค โอเค สู้ๆสู้ๆฝากถึงคนที่กำลังจะไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่vlog ซานฟรานซิสโกนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ปันไป LA แล้วก็ฮอลลีวูดใช่ไหม ก็เมื่อวานนะไม่ได้อัดนะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันที่แบบเดินทางทั้งวันเลย ปันต้องนั่งรถบัสจาก LA มาที่ซานฟรานซิสโกนะคะ แล้วมันก็ใช้เวลาแบบ 6-7 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ คือปันไปกับ FlixBus นะทุกคน บัสเนี่ยออกตอนเที่ยงนะคะ ซึ่งที่ที่ปันรอรถอะมันคือเป็นแบบ ตอนแรกก็งงว่าแบบเอ้ยไปถูกที่หรือเปล่า Uber ก็คือไปส่งแล้ว ก็คือแบบโอเคงั้นก็ลงตรงนั้นแหละ เพราะว่าเราก็แบบไปแบบ exactly address ที่เขาให้มาที่ลานจอดรถอันหนึ่งเว้ย แล้วมันก็มีอยู่แค่ซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตเดียวชื่อว่า Big Lots เราก็เลยแบบไปถามตรงแบบซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเขาก็แบบเหมือนรู้เลยอะว่าแบบมาถามถึง bus เพราะว่าพอเราเข้าไปปุ๊บเขาจะถามว่าแบบ Flixbus ใช่ไหมรอตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มารับ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นแค่จุด pick up อ่ะเออมันไม่ได้แบบจุดเริ่ม เราเนี่ยทำการจองจากเว็บไปเรียบร้อยแล้ว ก็แค่หาเข้าไปใน Google ว่า bus to San Francisco อะไรเงี้ย มันก็จะมีหลายที่ให้เลือกแหละ มีแบบ Greyhound อะไรพวกนี้ใช่ไหม เราอะไม่รู้ว่า Greyhound เป็นยังไง แต่ก็แบบว่ามันดังกว่าของ Flixbus แต่ว่า Flixbus อะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดี คือเราอะจองแบบที่นั่งแบบ 2 4 ไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าสรุปอะก็คือใครก็คือแบบนั่งตรงไหนก็ได้ จับจองกันเองอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่เออมี Wi-Fi ให้ แต่ Wi-Fi ไม่ได้ดีถึงขนาดดู YouTube ได้ แต่ก็ตอบแชทได้โหลด IG ได้ ดู Story ได้อะไรอย่างนี้ แล้วนอกนั้นเขาก็จะมีแบบพวก Entertainment ของเขาอะที่แบบถ้าเข้าไปในเว็บเขา มันก็จะมีแบบหนังให้ดู แล้วก็นอกนั้นเขาก็จะมีแบบที่ชาร์จแบต แล้วก็ข้างในบัสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรถทัวร์เลย ก็คือนั่งติดๆกันนะ ไม่ได้มีพื้นที่เหมือน Amtrak หรืออะไร แนะนำว่าอย่าจองข้ามคืน เพราะว่าจะไม่ได้นอนแน่ๆ คือนอนแหละแต่มันหลับไม่สนิทหรอก มันพักผ่อนไม่เพียงพอเว้ย แล้วแบบพอวันต่อไปอะถ้าแบบต้องเที่ยวต่อมันไม่ไหวหรอก หลังจากถึงสถานีที่ลงของซานฟรานซิสโกแล้วนะคะ ปันก็เรียก Uber มาถึงที่พัก นี่ก็เป็นวันใหม่แล้ว ซึ่งเรามีเวลาแค่วันนี้วันเดียวที่จะเที่ยวซานฟรานซิสโก เพราะว่าพรุ่งนี้เราขึ้นเครื่องตอนประมาณบ่าย แล้วเราก็ต้องไปถึงประมาณช่วง 10-11 โมง เพราะงั้นเราก็ไปไหนไม่ได้แล้วถูกปะมีวันนี้วันเดียว แล้วก็จะเป็นวันที่เต็มที่สุดๆ เพราะว่าวันนี้ส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบ walk trip นะคะ ก็คือแบบเดินเอาเนาะ อ๋อ ทั้ง 4 คืนที่ปันมาอยู่ทั้งที่ลอสแองเจลิสแล้วก็ซานฟรานซิสโกเนี่ยปันอยู่ Airbnb นะคะ มันก็ไม่ได้ดี ไม่ได้เป็นส่วนตัว เพราะว่ามันก็แชร์ห้องใช่ปะกับแบบเจ้าของหรือว่าเราก็ต้องแบบไปอยู่ในบ้านเขา แต่ว่าถ้าถามว่าแบบเออมัน save ตังค์ได้ไหมคือมัน save ตังค์ไปได้เยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกที่ดีๆ คือมันก็สวยแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอะไรแบบเนี้ย นี่ก็จะเป็นวิวนอกหน้าต่างที่ห้องที่ปันอยู่นะคะ plan ของเราในวันนี้ก็คือเดี๋ยวปันจะออกไปหาข้าวเช้าทาน แล้วก็จะเดินไปที่ Paint Ladies ไปที่ Pier 39 นะคะ ไปที่ Lombard Street นะคะ หลังจากนั้นก็จะไป First Swensen's ก็คือ Swensen's สาขาแรกนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะไปที่ Golden Gate Bridge นั่นเอง เย้งั้นก็รออะไรอยู่ ออกไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่า
ทุกคนคะ อากาศเป็นใจมากเลย ฝนตก แต่มันตกปล่อยๆแหละ แต่แบบ โอ๊ย ขอแบบ sunshine ได้ไหม สรุปคือตอนแรกอะจะมาหาอะไรกินระหว่างทางที่เดินมา Paint Lady ใช่ปะ แต่ว่าสรุปว่าไม่มีอะไรกินเลยระหว่างทางที่มา ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยถ้าเจออะไรระหว่างทางก็ค่อยแวะกินเนาะ Paint Lady ค่ะ1 ชั่วโมง 10 นาที เดินไปดีไหม ฟ้ายังขมุกขมัวอยู่เลยอะก็เลยไม่อยากรีบไป เพราะว่าแบบถ้าไปแล้วแบบฟ้ายังไม่ใสอะก็แบบไม่อยากถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ เดินไปแล้วกันเนาะตามนั้นค่ะเจออันนี้ทุกคนเดินผ่านมาเปิดพอดี เข้าแล้วกันหิวแล้วอะ เอาละค่ะเราสั่งชีสเบอร์เกอร์ไปนะแอบแหวกดูหน่อย อ้าว ก็มีแค่ชีสเหรอ อ๋อ มีเนื้ออยู่โอเค โอเคทุกคนอิ่มแล้วไปต่อได้ <laughs> เห็นไหม การรอพระจันทร์เป็น เอ้ยพระจันทร์ว่ะ การรอพระอาทิตย์เป็นผลด้วย แสงแดดเริ่มมาแล้ว เย่ตามไปถึงน่าจะแบบฟ้าใสพอดีเนาะ สาธุสาธุค่ะ ทุกคนคือ homeless ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าประเด็นก็คือตำรวจก็เยอะเหมือนกัน เพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่านอกเมืองของซีแอตเทิลอ่ะแบบน่ากลัวกว่าอีก เพราะว่าตรงนั้นมันร้างมาก แต่นี่ก็คือแบบตำรวจเดินกันว่อนเวอร์ เอาตำรวจหนึ่งก็ตำรวจ นั่นก็ตำรวจ ซึ่งเขาว่าจะอยู่แถวคนไร้บ้านเว้ย น่าจะเป็นเพราะแบบ security ของ นักท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ยทุกคนเราเดินมาเจออันนี้ระหว่างทางไป Pier 39 นะ ต้องลองเพราะว่าเคยเห็นรีวิวมา อ่ะต่อแถวจ้า ได้มาแล้วค่ะ 6 ดอล ก็ชาเขียวไข่มุกอะทุกคน แต่ว่าปกติไข่มุกของอเมริกามันจะแบบไม่ค่อยเหนียวเหมือนของไทยอะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเลย อันนี้สั่งแบบ oat milk แล้วก็หวาน 50% นะคะ ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไชน่าทาวน์ทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ชอบที่ล้างมือที่นี่มากครบจบในที่เดียว ล้างมือสบู่แล้วก็เป่าตรงนี้เลย สุดยอด พระอาทิตย์มาแบบเต็มรูปแบบแล้วทุกคน เราจะไปหาแมวน้ำกันเราไม่รู้ว่าแมวน้ำมันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอเคได้ของฝากมา1ถุงถ้วน เสียไป40กว่าดอลจ้า ไปไปไป น้องคนนั้นกินน้ำ อ๋อ น้องดูมีความสุข โอ๊ย โพสหนึ่ง โพสหนึ่งโอเคทุกคนหลังจากที่พาไปดูน้อง แล้วนะแบบน้องน่ารักมากๆเลยแบบทำให้ขำได้ด้วย โอเคเราจะไปต่อที่แลม ลอมเบรด สักอย่างเดินไป23นาทีนะไปค่ะเดินต่อค่ะ เฮ้ยถึงแล้วนี่นะตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนจะได้เห็นชัดๆนี่ทุกคนเห็นปะ ทางคือโคตรเคี้ยวมาก นี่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 อย่างนี้เลย ถึงแล้วค่ะทุกคน The First Swensen's Swensen's สาขาแรกอยู่ที่นี่นี่เอง อ๋อเออเราก็จะบอกว่าซานฟรานซิสโกหนาวเด้อ 18 องศา แล้วก็ลมแรงมาก ไปค่ะ ไป Golden Gate Bridge กัน ตอนแรกเกือบแล้ว เกือบจะไป Golden Gate เฉยๆแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปตรงนั้นเลยอ่ะ มันก็คือแบบใกล้สะพานมากๆ มันก็จะถ่ายไม่สวยไง ซึ่งเราอยากได้มุมที่แบบเฮ้ยเห็นสะพานหมดเลยอะไรเงี้ย เราก็แบบเออสงสัยว่าเออถ้ามันไปตรงสะพานอ่ะ มันจะแบบถ่ายได้มุมที่อยากได้ไหมทีนี้ก็เลยหา Google ใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าเออมันมี trail เขาเรียกว่า Golden Gate Overlook นะคะ เราก็เลยจะไปตรงนั้นนะ เออนี่อวดหมวกใหม่ <laughs> เพิ่งซื้อมาจากร้านของฝาก เออ อันนี้แบบให้ตัวเอง ชอบมากเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน สวยมาก Oh my god ทุกคนคือลมมันแรงจนปันไม่สามารถใช้ tripod ได้อะแบบขนาดเอากระเป๋าถ่วงแล้วอะก็คือไม่ได้ เออก็คือลมแรงมาก ตรงนั้นคือ bus stop ที่เราเดินมาเว้ย นี่ แล้วดูนะ นี่มันไกลมาก แล้วเดิน all the way down here จนถึงนี่ โอ้ โอเคค่ะ สงบจิตสงบใจแป๊บนึง ลมแรงมาก ตัวปลิวได้จริงๆนะ มาหาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เข้าใจปะแบบข้างบนลมแรงมากทุกคนแบบถ่ายรูปไม่ได้เลยอ่ะถ่ายวิวได้แต่แบบถ่ายตัวเองไม่ได้เลยแบบเดินยังไม่ได้เลยอะคือแบบลมแรงขนาดแบบพัดกรวดขึ้นมาข้างบนเว้ยแต่คือวิวอะสวยจริงแต่แบบอย่างอื่นก็คือไปพักเถอะ ตอนแรกอะว่าจะรอจนพระอาทิตย์ตกเว้ยแต่ว่า ไม่ไหวแล้วกลับเถอะ <laughs> อยากกลับบ้านแล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าแบบวันสุดท้ายก่อนกลับไทยคือสุดจริง ใช้ชีวิตสุดมากช่วงนี้ปีนี้วันนี้ โอเค ตอนนี้ขอหาทางกลับบ้านก่อน ว่ามันกลับจากตรงนี้ยังไง แบบปันว่าน่าจะต้องเดินกลับลงไปข้างล่างมันก็ต้องนั่งกลับไปที่เดิม หิวข้าวแล้วตอนเนี้ย จะกลับไปหาอะไรกินแล้วก็กลับบ้านแหละ ทุกคนคือตอนนี้อยากกินอาหารเกาหลีเว้ย เดี๋ยวเราจะหาอาหารเกาหลี ใกล้ๆที่พักเรา แล้วเราก็จะตรงไปที่ร้านอาหารเลย โอเค เราเจอทางแล้ว นี่ ไป ต้องเดินลงกลับไปอีก วันสุดท้ายแล้ว โอเค โอเค สู้ๆ สู้ๆ ทุกคนวันนี้ปันเดินมาแบบ 33,784 ก้าวยังไม่รวมเดินกลับไปอีก รวมไปแบบหลายกิโลมากๆ Oh my god เดินมาราธอนไปเนี่ย โอเค ไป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  ไม่เสียเวลาละ
2 hours later.
โอเคค่ะทุกคนมาจบกันที่ร้านอาหารไทยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปร้านอาหารเกาหลีแล้วครัวเขาปิดก็เลยแบบโอเคงั้นก็เดินกลับบ้าน แล้วก็เปิดแมปเดินกลับบ้านใช่ไหม แล้วก็มาเจอร้านนี้พอดีแบบยังไม่เปิด เอ้ยยังไม่ปิด สั่งต้มยำ noodle ไป
โอ้ยน่ากินมาก ต้มยำกุ้ง
ฝากถึงคนที่กำลังจะไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามอย่ากลับดึก พยายามกะเวลา แล้วก็แบบดูล่วงหน้าว่าพระอาทิตย์จะตกกี่โมงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอย่ากลับดึกเพราะมันน่ากลัว แล้วก็ เดินกับคนเอาไว้แบบเวลาไปไหนอะไรเงี้ยพยายามอย่าอยู่คนเดียว เตรียมเงินสดไปด้วย พยายามเตรียมทุกอย่างไปให้พร้อม แบบพวกน้ำพวกขนมอะไรแบบนี้เผื่อว่ามันแถวนั้นมันไม่มีอะไรกินทำไมมันมืดจัง ก็นั่นแหละค่ะ พยายามเตรียมตัวเองให้แบบพร้อมที่สุด แล้วก็อยู่ใกล้คนให้ได้มากที่สุด เป็นไปได้ก็เตรียมแบบมีดพกอะไรอย่างงี้เอาไว้ด้วย เผื่อเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ป้องกันตัวเองได้เนาะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบ vlog วันนี้ไปเท่านี้นะคะ ก็ เหนื่อยมาก ใครที่คิดว่าจะเที่ยวคนเดียวก็ต้อง strong มากๆ แล้วก็แบบรู้สึกว่าอย่างน้อยไปเที่ยว2คนดีกว่า ถามว่ามันอันตรายไหม มันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความแบบน่ากลัวแบบ คือเราอยู่คนเดียวใช่ปะ มันก็แบบมันไม่มีใคร back up มันไม่มีใครแบบไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ ถือว่าสนุกดีค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิต โอเค คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวปันกินเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านและโอเค ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย